เฮียสมชายนะคะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ชาวสระบุรีทุกท่านนะคะแต่ว่าหนูเนี่ยต้องขอโทษมากๆเลยนะคะขอโทษจริงๆด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากฝนตกแล้วหนูก็ไม่สามารถอยู่ถ่ายรูปด้วยได้นะคะแล้วก็พื้นค่อนข้างเปียกแฉะนะคะคุณสาไม่อยากให้พ่อแม่เนี่ยต้องลำบากนะคะทีนี้เราก็เลย ต้องกลับบ้านก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสหน้าเนี่ยเจอกันใหม่ถ่ายรูปด้วยกันได้นะคะแต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ย ที่วัดป่าเลไลนะคะสุพรรณบุรีเนี่ย แล้วก็วันที่แปดนะคะวัดไผ่เหลืองนะคะนนทบุรีนะคะหนูและทีมงานสอนสุพรรณโชว์นะคะจะไปทำการแสดงนะคะเพราะว่าแม่เนี่ยสามารถติดตามนะคะไปรับชมไปถ่ายรูปด้วยกันได้นะคะ มากันเยอะๆนะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะหนูชอบความอบอุ่น จริงปะคะได้ได้